แกงปลาพี่น้องวันนี้แกงปลาวันนี้ป้าโมกมาโขลกน้ำพริกนะคะ พี่น้องน้ำพริกแกงปลาพี่น้องแกงปลาเนี่ยก็เรียกว่าปลาในพี่น้อง ปลาในนี่มีไข่ด้วยพี่น้อง ปลาในแกงปลาในพี่น้องวันนี้ ก็โขลกพริกไว้พี่น้องโขลกตั้งนานแล้วก็ยังไม่ก็เรียกว่าก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะมันจะนานไปพอดีจะเสร็จแล้วป้าโมกถึงมาถ่ายให้ดูนะคะ เครื่องแกงก็มีหอมขาวหอมแดงนะคะ พี่น้องหอมขาวหอมแดงพริกป้าโมกผสมสองอย่างนะคะพริกสดกับพริกแห้งพี่น้อง ผสมสองอย่างพริกสดกับพริกแห้ง ก็ที่ตำก็มีถั่วเน่ามีกะปิพี่น้องมาตำตรงนี้นะคะ หอมขาวหอมแดงนะคะ หอมขาวหอมแดงตะไคร้ข้าวมิ้น กะปิถั่วเน่าพี่น้อง มาตำตรงนี้ให้พี่น้องเดี๋ยวให้ดูนะคะนี่นี่คือพริกแกงค่ะพี่น้องนี่ เป็นแบบนี้ แกงก็คือแบบว่า ไม่ผัดไม่อะไรนะพี่น้อง ก็จะใส่มะขามสดพี่น้องเดี๋ยวป้าโมกจะใส่มะขามสด เสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ พี่น้องนี่คือแกงปลาในพี่น้อง แกงปลาในก็เดี๋ยวมาดูกันนะเสร็จว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบไหนเนาะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ ว่าแกงปลาในจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวดูกันอีกทีนะคะ สุกแล้วจ้าพี่น้องสุกแล้วนะคะ นี่พี่น้อง ใส่ผักไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องลืมไป ลืมไปว่าจะถ่ายให้พี่น้องดูป้าโมกใส่ผักไปแล้วพี่น้อง ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวตักให้ดูพี่น้องใส่ผักไปเฉยๆใส่พวกโหระพาพี่น้องใส่โหระพาไปเฉยๆเดี๋ยวตักแกงให้ดูนะคะ แกงปลาในพี่น้องแกงปลาในนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดูพี่น้องแกงปลาในนะจ๊ะแกงปลาใน ตักปลานี่ก็ยาวแล้วพี่น้องเนี่ย มีไข่ด้วยพี่น้องมีไข่ด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะมีมีไข่ด้วยแกงปลามีไข่ด้วยค่ะพี่น้อง ว้าวตัวเบ้อเร่อเลยพี่น้องตัวใหญ่มากเลย มีไข่ด้วยมีไข่ด้วยเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูนะคะ แกงปลาในพี่น้องแกงตัวใหญ่มากครับพี่น้องมีไข่ด้วยนะคะ เห็นไหมพี่น้อง ไข่เยอะมากเลยพี่น้อง แกงปลาในนะคะ พี่น้องแกงปลาในไข่เต็มท้องเลยอะ โอเคชวนกินนะคะแกงปลาในพี่น้อง แกงปลาในแบบเมืองเมืองพี่น้องสีจะเหลืองหน่อยๆพี่น้อง สีเหลืองหน่อยๆนะคะชวนกินแกงปลาในนะคะพี่น้องแกงปลาในจ้าแกงปลาในนะจ๊ะ